สวัสดีค่ะ เรามาดูรถเจ็ดที่นั่งที่เป็น PPV นะคะ ของแบรนด์มิตซูอีกคันหนึ่งนะ ตัวนี้นะจะเป็นมิตซูปาเจโร่ตัวรถปี สิบเก้าอะค่ะและรายละเอียดตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ รุ่น จี ที Elite Illusion ราคา ตอนนี้นะคะเราเปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวรถสีขาวนะ แล้วก็ตัวนี้ชุดแต่งได้หลังคาด้วยนะ ถ้าท่านใดสนใจตัวมิตซูปาเจโร่ตัวนี้ก็แนะนำหรือจะดูภายในเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะของ Ford นะคะ Ford Everest ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สิบเก้า เหมือนกันนะคะ ตัวรถตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนะ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว จะเป็นตัว top ขับเคลื่อนสองล้อเหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งรถตอนนี้ PPV เรามีหลายคันเลยนะคะ ก็จะเป็นของตัว Toyota นะคะ Toyota Fortuner ตัวนี้นะคะ จะรถจะเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็รายละเอียดตัวรถตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ เครื่อง สองจุดสี่ V นะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน ตัวรถนะคะ รับประกันเลยไมล์น้อยด้วย คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเอง เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งของแบรนด์ Isuzu นะ Isuzu ตัวนี้นะคะ ได้ตัว top สุดของเขาเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu mu-X นะ ตัวนี้นะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพัน ท่านใดหารถที่เป็นรถที่เป็น PPV แล้วก็ขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อ แนะนำทั้งทั้งสี่คันนี้ให้ใช้หรือติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ มีบริการนอกสถานที่ไฟแนนซ์จัดได้เยอะจัดได้เต็มด้วยทักมาได้เลยนะ